ทำไมถึงตัดสินใจมาเชียร์เมืองทองทั้งที่สองนัดที่ผ่านมาผลงานไม่ดีเลย
อยากจะมาให้กำลังใจค่ะ
อืม
ก็คือที่ไหนที่เราสามารถไปได้ไม่ลำบากอ่ะเราก็จะไปทุกที่แหละแพ้หรือชนะอันเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะตัดสินใจว่าไปหรือไม่ไปคืออยากมาให้กำลังใจน้องคือแบบอยากมาส่งเสียงเชียร์ให้น้องได้ยินแค่นั้นเอง
อืม ครับ
แพ้หรือชนะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เอาตรงๆอย่างเช่นแฟนคลับเมืองทองมองสองเกมที่ผ่านมามองว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับทีมเมืองทอง
ถ้าให้พูดตรงๆก็คือเหมือนกับว่าบางทีเราส่งตัวเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวช้า
อ่า
ช้าไปหน่อยนึงอยากให้โค้ชแบบคิดให้ไวกว่านี้นิดนึงค่ะ
อืม
เด็กน้อยอะค่ะส่งลงไปเลยค่ะ
อ่า
ส่งลงไปวิ่งไปบดเลยใช
อยากให้ส่งเด็กเล่นเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
่
ๆอ่าฮะ
น้องเขาแบบเหมือนแบบ
น้องฟิต
มีไฟอะมีไฟ
ไฟมี ไฟกำลังแบบลุกอยู่
อืม
ใช่
ครับแล้วอย่างส่วนตัวต่างชาติที่เราเสริมเข้ามาอย่างเอริกเนี่ยมองยังไงฮะส่วนตัวก็คือเขามองเขาก็พยายามอยู่นะ
เขาก็เป็นผู้เล่นที่แบบมีความพยายามปรับตัวเข้ากับทีมแล้วก็แบบ
อ่าฮะ
เออเป็นเหมือนกับว่าแบบอาวุธที่สำคัญอยู่นะเพราะว่าเห็นเขาแบบวิ่งได้แบบ
อืม อืม
ทั่วสนามเลยแล้วก็ชอบสไตล์การเล่นของเขาก็หวังว่าเขาจะทำประตูให้เราได้ในวันนี้อะค่ะก็เป็นกำลังใจให้เขาอยู่
อืม ครับ อ่าแล้วอย่างฮงซงวุกอะ
อ๋อน้องหงต้องคนนี้เลย
น้อง อ่าน้องฮูค่ะก็
<laughs> เป็นยังไงบ้างน้องหง
น้องก็โอเคค่ะก็เหมือนน้องกำลังปรับตัวเข้าให้เข้ากับทีมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างเงี้ยน้องก็เหมือน
อ่า
ใช่
เรียนรู้กำลังค่อยๆเรียนรู้กัน
ครับหวังยังไงอะเกมวันนี้
หวังว่าเราจะมีแต้มกลับไป่
ใช
ขอแค่มีแต้มค่ะ
ค่ะ ขอแค่มีแต้มค่ะป้าป้า
เพราะอะไรทำไมถึงไม่คิดถึงว่าเราจะชนะ
เอาไม่เป็นไรค่ะขอแค่มีแต้มพอแล้วค่ะ
คือ
ขอให้แค่เราได้แต้มก็พอค่ะ
เราไม่อยากพูดเยอะ <laughs> เพราะมามามาเยือนสองครั้งก่อนหน้านี้ก็ก็พูดไปเยอะมากว่าสามแต้มสามแต้มก็เลยไม่อยากพูดขอเป็นเอาเป็นมีแต้มแล้วกันค่ะ
ไม่อยาก
ค่ะขอให้มีแต้มกลับไปป้าป้าก็ชื่นใจค่ะ
ครับนี่คือมุมมองของแฟนคลับเมืองทองนะมองว่าแบบเออมันแค่สองนัดเนาะเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะกลับมาได้อีก
เมืองทองสู้สู้